อภิธัมมัตถสังคหะ ปริจเฉทที่หก รูปสังคหะวิภาค บรรยายโดยอาจารย์ไชยวัฒน์ กปิลกาญจน์ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ม้วนที่สี่
ตกลงว่ามังสะจักษุมีสองอย่าง คือสสัมภาระจักขุ ที่ได้อธิบายไปแล้วนี้ เวลาเราพูดถึงตา คนนั้นตาเล็กคนนี้ตาใหญ่คนนี้ตาเขคนนี้ตาเหล่อะไรเป็นต้น ก็หมายถึงสสัมภาระจักขุนี่เอง ส่วนปัสสาทจักขุเป็นความเลื่อมใสแห่งมหาภูตรูปที่เกิดจากกรรม เป็นไปในที่ขนาดประมาณศีรษะเล่น ตรงกลางตาดำอันเป็นที่ที่สันฐานสวดทรงของ รูปคือรูปารมณ์นะครับทั้งหลายตั้งอยู่ทางเบื้องหน้าจะปรากฏ อธิบายตรงนี้ซะหน่อยค่อนข้างจะลึกซึ้ง ท่านบอกเป็นความเลื่อมใส แห่งมหาภูตรูปที่เกิดจากกรรม ไม่ใช่เกิดจากจิตไม่ใช่เกิดจากอุตุไม่ใช่เกิดจากอาหาร ตรงที่ เป็นไปในที่ขนาดประมาณศีรษะเรน คำนี้อย่าไป เข้าใจว่าความเลื่อมใสที่เรียกว่าปัสสาทจักขุนี้มันมีขนาดประมาณศีรษะเลนนะไม่ใช่ เพราะว่าที่อธิบายกันอยู่ในที่ทั่วไปบอกว่ามันมีขนาดประมาณศีรษะเลนไม่ใช่คือสถานที่อันเป็นที่อาศัย ของปัสสาทจักขุเนี่ยนี่นะ ประมาณศีรษะเลน ที่ประมาณศีรษะเลนนี้ก็ไม่พ้นไปจาก มหาภูตรูปสี่นั่นเอง นะเป็นไปกับมหาภูตรูปสี่ที่มีขนาดประมาณศีรษะเรนนี่อย่างนี้นะครับ มันจะเป็นขนาดเท่านั้นเท่านี้ไม่ได้เพราะเป็นเพียงความเลื่อมใส ตัวความเลื่อมใสเองจะไป บอก ปริมาณได้ยังไง เช่นเดียวกับกระจกที่ มันใสแวววาว เราจะไปพูดได้ยังไงว่าไอ้ความใสแวววาวของมันเนี่ยมันมีขนาดเท่านั้นเท่านี้ เอาก็จริงๆอ่ะนะมันอยู่กับอะไรในที่บริเวณสักแค่ไหนล่ะ เพราะฉะนั้นไอ้เฉพาะอันเป็นที่อันเป็นที่อาศัยเท่านั้นนะที่บอกว่าขนาดประมาณศีรษะเรนไม่ใช่ตัวภาษาตจักขุเอง แล้วสถานที่ขนาดประมาณศีรษะเลนอยู่ที่ตรงไหนล่ะตรงกลางตาดำตาดำ ขยายความอีกว่าอันเป็นที่ที่สันฐานสวดทรง ของ รูปคือรูปารมณ์ทั้งหลายที่ตั้งอยู่เบื้องหน้าจะปรากฏ เพราะว่าบริเวณตาดำ มันก็เยอะไอ้ตรงกลางตาดำอ่ะ ก็เฉพาะไอ้ส่วนที่ตั้งอาศัยแล้วนะรูปารมณ์มันจะปรากฏได้ ตรงนั้น เป็นความเลื่อมใสที่ซึมซาบเยื่อตาเจ็ดชั้นนะฟังท่านไปก็แล้วกันนะครับเราจะมานั่งปอกตาของเรา <laughs> ดูมันกี่กี่กี่ชั้นอะไรมันก็สุดวิสัย เหมือนน้ำมันซึมซาบปุยนุ่นอยู่ฉะนั้น อันธาตุสี่กระทำอุปการะด้วยกิจคือการรองรับไว้ รองรับก็เป็นเรื่องของธาตุดินนะ ธาตุดินมีลักษณะแข็งเพราะความที่แข็งนั่นเองจึงพินเป็นที่รองรับ ธาตุอื่นที่เหลือเอาไว้ การยึดยึดก็เป็นเรื่องของอาโปนะ การบ่มก็คือเตโชธาตุและการผลักดันน่าจะค้ำจุนมากกว่าเพราะมันอยู่เฉยๆผลักดันน้อยเขาก็เรียกว่าค้ำจุนนะก็คือวาโยธาตุ ดุจขติยกุมารนะกุมารที่เป็นวรรณกษัตริย์ ที่พี่เลี้ยงกระทำอุปการะด้วยกิจคือการอุ้มมันคล้ายๆธาตุดินนะอุ้มคือคำ อะไรนะรองรับไว้การอาให้อาบน้ำทำนองบทบาทของอาโปธาตุอย่างนี้เป็นต้นการแต่งตัวและการพัดวีฉะนั้น พูดง่ายๆว่า เกิดจากกรรมก็จริง แต่ว่าพอเกิดแล้วนะธาตุสี่อันเป็นที่ตั้งอาศัยจะต้อง มีอุปการะด้วย ด้วยกิจมีการรองรับไว้เป็นต้นอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ เหมือนกับขติยกุมาร ที่ต้องคอ จริงอยู่นะพระ ชนนีประสูตินะครับแต่ประสูติแล้วก็จะต้องมีหญิงพี่เลี้ยงเข้ามากระทำอุปการะ อันอุตุจิตและอาหารอุปถัมภ์อยู่อุตุก็คือความเย็นความร้อน นะจิตก็ต้องมีจิตนะเข้าไปอุปถัมภ์รวมทั้งอาหาร โดยการยังอุตุชรูปเป็นต้นให้ตั้งขึ้นอุปถัมภ์อยู่อุตุก็ก็ยังอุตุชรูปแปลว่ารูปที่เกิดจากอุตุ จิตก็ยังจิตตชรูปแปลรูปที่เกิดจากจิตอย่างนี้เป็นต้นให้ตั้งขึ้นพอรูปเหล่านั้นตั้งขึ้นแล้วก็ช่วยกันเข้าไป อุปถัมภ์ ให้จักขุประสาทนี้ตั้งอยู่ได้เป็นไปได้ อันอายุอายุคือชีวิตอินทรีย์ที่เกิดร่วมกัน เพราะว่า ปสาทจักขุเป็นรูปเกิดจากกรรม รูปไหนเกิดจากกรรมรูปนั้นต้องเป็นไปกับชีวิตชีวิตินทรีย์ ซึ่งจะมีรายละเอียดอันท่านจะได้ทราบไปตามลำดับตอนนี้ท่านก็ว่ามาก่อน ให้เห็นทั้งความลำบากยากเย็นในอันที่จะตั้งอยู่ได้ของธรรมะแต่ละอย่าง ถ้าเรามีโยนิโสมนสิการในการฟังนะก็เกิดความสลดสังเวชใจนะ ได้เหมือนกันนะครับมันไม่มีสาระอะไรเลย เกิดขึ้นมาสักอย่างนะยุ่งกันไปหมดเลยไอ้นั่นก็ต้องอุปการะไอ้นี่ก็ต้องอุปถัมภ์ มันถึงจะตั้งอยู่ได้แต่สักแต่ละอย่าง เรียกว่าไม่มีอำนาจในตัวสิ้นเชิง นะและจะถือเอาอัตตาไปได้อย่างไรอัตตามันต้องเป็นไปในอำนาจแต่ว่าอันนี้มันเนื่องอยู่กับปัจจัยสิ้นเชิง ในฐานะว่าอุปการะบ้างในฐานะว่าอุปถัมภ์บ้าง สำเร็จความเป็นวัตถุและทวารแห่งวิญญาณทั้งหลายมีจักขุวิญญาณเป็นต้น พอมีจักขุประสาทเท่านั้นและจักขุประสาทนั้นก็ถึงความเป็นวัตถุ และก็ถึงความเป็นทวารแห่งวิญญาณทั้งหลายมีจักขุวิญญาณเป็นต้น ทำไมไม่ พูดว่า สำเร็จ ความเป็นวัตถุและทวารแห่งจักขุวิญญาณ เท่านี้น่าจะพอ แห่งวิญญาณทั้งหลายมีจักขุวิญญาณเป็นต้นทำไมพูดอย่างนี้เพราะว่าเรามีตาเราก็มีการเห็น การเห็นคือจักขุวิญญาณ เพราะฉะนั้นน่าจะพูดว่าสำเร็จความเป็นวัตถุและทวารแห่งวิญญาณทั้งหลายแห่งจักขุวิญญาณอย่างนี้ก็น่าจะพอทำไมถึงไม่พูดอย่างนี้ทำไม เออ โอ้โหพูดอนันตระปัจจัยนะไปตรงไปกันใหญ่แล้วนะน่าจะมีคำอธิบายที่มันฟังง่ายกว่านี้ วัตถุกับทวารเหมือนกันไหม อ่านะไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนกันยังไง เขียนไม่เหมือนกัน วัตถุนั่นแปลว่าที่ตั้งอาศัย ถ้าเป็นที่ตั้งอาศัยนั่นนะครับก็วิญญาณ เฉพาะจักขุวิญญาณ แต่ถ้าเป็นทวารไม่ใช่มากกว่านั้นเพราะฉะนั้นต้องใช้คำว่ามีจักขุวิญญาณเป็นต้น เป็นวัตถุของจักขุวิญญาณสองดวงเท่านั้น แต่เป็นทวารของวิญญาณได้ตั้งสี่สิบหกดวง สี่สิบหกดวงนับยังไง มันเยอะก็เอาไอ้ที่มันเกิดไม่ได้มาลบออกไปสิ ไอ้ที่เกิดไม่ได้ก็คือไอ้วิญญาณที่เฉพาะเกิดเฉพาะทางทวารอื่นโดยเฉพาะทางหูทางจมูกเป็นต้นรวมแล้วแปดดวงแปดดวงเอามาลบ กามาวจรจิตห้าสิบสี่เหลือสี่สิบหกนี่ <laughs> ทีแรกเห็นไหมครับ อะไรก่อนนะเกิดทาง ที่เรียกว่าทาง จักขุทวารวิถี ปัญจทวาราวจนะเห็นไหมครับ รูปมากระมาถึงครองประสาท เกิดอาวัจนะปัญจทวาราวจนะขึ้นปรารภเอาอารมณ์คือรูปนั้นนี่ก็ถือนับว่า เป็นจิตเกิดทางจักขุทวารแล้ว ปัญจทวาราวจนะนี้นะครับต่อมาเมื่อจิตดวงนี้ดับไปแล้วต่อมาก็เกิดจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณนี่ก็แน่นอนว่าจะต้องเกิดทางจักขุทวารแต่หามีเท่านั้นไม่พอจักขุวิญญาณดับไปสัมปติชนะก็เกิดต่อมา สัมปติชนะนี้ก็นับว่าเกิดทาง จักขุทวารนั่นแหละอย่างนี้เป็นต้น เพราะเนื่องอยู่กับอารมณ์มากระทบประสาทตา นะทั้งสี่สิบหกดวงนั้น เนื่องอยู่กับอารมณ์มากระทบประสาทตา เพียงแต่ว่า เฉพาะบางดวงเท่านั้นที่เกิดจาก ที่เกิด ทางจักขุทวารโดยเฉพาะเกิดทางทวารไหนทวารอื่นไม่ได้เลย นั่นก็คือจักขุวิญญาณสองดวง ที่เหลือเกิดทางจักขุทวารก็ได้ ทวารอื่นก็ได้ แต่ว่ารวมกันหมดทั้งแน่นอนทั้งไม่แน่นอนได้ถึงสี่สิบหกดวง นะเพราะฉะนั้น ท่านใช้คำพูดอย่างนี้ถูกต้องแล้วนะครับ สำเร็จความเป็นวัตถุและทวารแห่งวิญญาณทั้งหลายมีจักขุทวารจักขุวิญญาณเป็นต้นตามสมควรแก่ความเป็นวัตถุและทวารแห่งวิญญาณเหล่านั้น ก็ภาษาตจักขุนี้เป็นความเลื่อมใสแห่งภูตรูปบางท่านไม่ชอบใจคำว่าเลื่อมใสว่าน่าจะใช้คำนามมาทำ น่าจะใช้ว่าผ่องใส แล้วมันก็ได้นะได้ได้เหมือนกันนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะเพราะผ่องใสก็ใช้คำนามมาทำได้เหมือนกันใจเราผ่องใสดีอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพ่งถึงความเป็นสำคัญดีกว่าอย่าเอาศัพท์เอาเป็นเอาตายกับศัพท์เลยเพราะแปลเป็นไทยแล้วนะครับ ภาษาไทยอย่างดีเราก็พยายามใช้มันใกล้เคียงที่สุดเท่านั้น ไม่อาจจะ ใช้ได้สนิทสนม กับศัพท์ธรรมะของท่านเลย เป็นความเลื่อมใสแห่งมหาภูตรูปที่อันควรแก่การกระทบกับรูปารมณ์เท่านั้น ที่พูดอย่างนี้เป็น ความคำพูดที่รอบคอบมากเพราะความเลื่อมใส ที่ไม่ได้ควรแก่การกระทบกับรูปารมณ์ก็มีอยู่คือไปควรกับการกระทบกับสัทธารมณ์เป็นต้นนั่นต่างหาก แต่ว่าความเลื่อมใสอันนี้นะเป็นความเลื่อมใสที่ควรแก่การกระทบกับรูปารมณ์ เป็นความเลื่อมใสของภูตรูป เพราะว่าเป็นอุปาทายรูปเนื่องอยู่กับภูตรูปที่เกิดจากกรรม ที่สร้างปราสาทเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่ารูปาภิคาตาระหะภูตัปปสาทะรักนางจักขุมีความเลื่อมใสแห่งภูตรูปอันควรแก่การกระทบรูปารมณ์เป็นลักษณะดังนี้ ก็ปสาทจักขุนี้บังเกิดจากกรรมและกรรมนั้นสำเร็จแล้วจากรูปตัณหาหรือความต้องการจะเห็นรูปไม่ใช่กรรมอะไรอะไรก็สร้างจักขุประสาทนะ กรรมนั้นต้องเป็นกรรมที่สำเร็จจากรูปตัณหา นะรูปตัณหาความยินดีในรูปตัณหามีหกไง รูปตัณหาสัทธตัณหาคันธตัณหาอย่างนี้เป็นต้น กรรมใดก็ตามสำเร็จจากรูปตัณหา ความต้องการยินดีจะเห็นรูปและความพอใจในรูป กรรมนั้นเท่านั้นจึงจะสร้าง จักขุประสาท คือว่ากรรมที่เราทำไปแล้วจะให้ วิบากหรือว่าให้ผลอยู่สองอย่างคือนามและรูป นามนั่นก็คือจักขุวิญญาณ ถ้า ถ้าเป็นกรรมที่สำเร็จจากรูปตัณหาก็จะสร้างจักขุวิญญาณ และ จักขุวิญญาณจะเกิดได้ยังไงถ้าไม่มีประสาทเป็นที่ตั้งอาศัยเพราะฉะนั้นเขาก็จัดที่จัดทาง ให้เสร็จ กล่าวคือ สร้างฝ่ายรูปด้วย ได้แก่ประสาทตานี่เอง นะเพราะฉะนั้นไอ้กรรมที่สำเร็จจากรูปตัณหาสร้างทั้งรูปทั้งนาม นามอะไรรูปอะไรมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้เราเรียนเรื่องรูปอยู่รูปที่สำเร็จจากกรรมที่ ได้มาตาม รูปตัณหาขอให้ทราบว่า จักขุประสาท เรามีตัณหา อะไรอยู่นะครับตัณหานั้นก็จะสร้างก็จะเป็นเหตุให้เราทำกรรมแล้วก็ได้มาตามที่ตัณหาต้องการ มันเป็นความจริงอย่างนั้น และก็เพราะเหตุที่ไม่มีคนไม่มีสัตว์ ไอ้ความต้องการนั้นเราไม่รู้หรอกนะ ว่ามันเป็นไปในใจของเราหรือไม่ต้องการก็เป็นไปในใจของเรา อย่างเราไม่ต้องการประสาทตาไม่ และก็โดยการไปทำลายตาของคนอื่นไปทำทำให้เขาตาบอด ด้วยเจตนาประสงค์อะไร แสดงว่าไม่ต้องการประสาทตา ไอ้ความไม่ต้องการนั้นอยู่ในใจเราไม่ได้อยู่ในใจเขาสักหน่อย และก็กรรมเนี่ยมันก็สืบต่อเป็นสันตติไปโดยอานุภาพ พอถึงคราวได้เหตุปัจจัยอย่างอื่นสมทบก็จะให้ผล จะไปให้ผลอยู่กับคนอื่นได้ยังไงก็ให้ผลกับตัวคราวนั้นตัวตาบอด นะเป็นอย่างนี้ เพราะไม่ต้องการ ไอ้ที่เรายังมีประสาทตาอยู่มันมาจากส่วนหนึ่ง นะที่เราต้องการ แล้วเราก็ทำบุญทำกุศล บุญกุศลนั่นเป็นกรรมที่มาจากประสาทตาเอ้ยมาจากรูปตัณหา นะเราต้องการ ประสาทตาเนี่ยก็เป็นเพราะเรามีรูปตัณหา ถ้าหากไม่มีรูปตัณหาความต้องการในรูปจะเอาประสาทตาไปทำไม เพราะฉะนั้นจะไม่ปวดประสาทตาก็ได้ต้องการรูป ต้องการรูปเรียกว่าเรียกว่ารูปตัณหายินดีในรูปหรือว่ายินดีที่จะเห็นรูป เรียกว่ารูปตัณหาทั้งสิ้น กรรมใดก็ตามสำเร็จจากรูปตัณหานี้บังเอิญว่าเป็นกรรมดี นะก็จะสร้างประสาท ตา ให้เกิดแก่เราซึ่งเป็นประสาทตาของมนุษย์หรือประสาทตาของเทวดา เป็นอย่างนี้เพราะเป็นกรรมดีนะครับ ทีนี้ผมพูดไว้ก่อนเนี่ย ที่ว่าให้ผลทั้งฝ่ายรูปทั้งฝ่ายนาม กรรมที่ทำด้วยรูปตัณหาให้ผลทั้งฝ่ายรูปทั้งฝ่ายนาม ทีนี้เราทำกรรมดีเอาไว้ได้ประสาทตาที่เป็นของมนุษย์ว่างั้นเถอะ เมื่อได้ประสาทตาที่เป็นของมนุษย์ อันนี้เป็นฝ่ายรูปไอ้ฝ่ายนามนะครับมาจากกุศลมันก็ต้อง เป็น อ่าอะไรนะเป็นจักขุวิญญาณ ที่เป็นผลของกุศลใช่ไหม เราทำเดี๋ยวฟังใหม่นะทำบุญทำกุศลเอาไว้ สำเร็จ บุญกุศลนี้เป็นกรรมที่สำเร็จจากรูปตัณหาเราก็เลยได้ประสาทตาที่เป็นของมนุษย์ ทีนี้ ผลของบุญมันยังมีอีกอย่างคือนามอันได้แก่จักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณมาจากกุศลก็ต้องเป็นกุศลวิบาก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อได้ประสาทตาที่เป็นมนุษย์แล้วนะครับก็จะต้องได้วิบากจักขุวิญญาณที่ดีๆ ที่มีเฉพาะอิทธารมณ์เป็นอารมณ์เท่านั้นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อย่าไปเข้าใจผิด ไม่งั้นก็กลายเป็นว่าพอเราเป็นมนุษย์เราก็เห็นแต่ภาพที่ดีอย่างเดียว แต่ว่าปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ภาพที่ไม่ดีที่ไม่น่าดูเห็นแล้วน่าขยะแขยงเราก็เจออยู่ร่ำไปเลย เจออยู่ร่ำไปนั้น แล้วก็ จักขุวิญญาณที่เห็นภาพไม่ดีมันมาจากไหนอ่ะ มาจากอกุศลกรรมเราไม่ได้ทำแต่กุศลสักหน่อย <laughs> อกุศลเราก็ทำ จริงอยู่ประสาทตาได้มาจากกุศลกรรม นะเพราะเป็นประสาทตามนุษย์ แต่วิบาก ที่อาศัยประสาทตามนุษย์เกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นกุศลวิบากเป็นอกุศลวิบากก็ได้ เช่นเดียวกับไอ้ภาชนะไอ้ที่เขา เอาไว้ใส่ ของมีค่าเพชรนิลจินดาหรือว่าอาหารก็ต้องเป็นอาหารอย่างดีมันจะถึง ถึงถึงจะมีคุณค่า กับการที่ภาชนะนี้แม้ประดับด้วยเพชรด้วยพลอยของมีค่าอะไรต่างๆก็ควรที่จะใส่โภชนะดีๆนะของกินดีๆอย่างเครื่องเสวยของพระราชาอะไรทำนองนี้ แต่ถ้าหากเราไม่ใช้อย่างนั้นเราจะขากเสลดถุยน้ำลายลงไปนะจะได้ไหม มันก็ได้เหมือนกันนะเหมือนกันไอ้ประสาทตามนุษย์นะครับก็ควรที่จะ เป็นที่ตั้งของไอ้ จักขุวิญญาณอันเป็นกุศลวิบากเห็นแต่ภาพดีๆแต่ว่าอกุศลเราก็ทำไว้เพราะฉะนั้นมันก็ เป็นที่ตั้งของจักขุวิญญาณที่เป็นอกุศลวิบากได้เหมือนกันเป็นของสาธารณะ มีตาขึ้นมาแล้วนะครับเราไม่อาจจะเลือกได้หรอกว่าฉันจะเห็นแต่รูปารมณ์ที่เป็นอิทธารมณ์ จะไม่เห็นไอ้อนิฏฐารมณ์ไม่อาจจะเลือกได้ หูเป็นต้นกับทำนองเดียวกันมันเหมือนกระโถนท้องพระโรง เหมือนเหมือนกระโถนท้องพระโรง เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าคิดได้อย่างนี้นะครับไอ้ความโกรธ ใครต่อใครที่ เขา ทำอาการที่ไม่ดีให้เราเห็นทางตาบ้าง ส่งเสียงด่าว่าทางหูบ้างอย่างนี้นะเราก็ อาจจะพิจารณาอย่างนี้ก็ได้มีประสาทพวกนี้มันเหมือนมีกระโถนท้องพระโรง เลือกไม่ได้ เราว่าจะเอาแต่ของดีๆของไม่ดีไม่เอา คนจะประพรมน้ำอบน้ำหอมอ้าวก็ดีไป แต่ว่าอีกคนหนึ่งก็จะถมถุยน้ำลายลงไปจะไปทำอะไรก็ได้ นะมันมีกระโถนท้องพระโรงถ้าเข้าไปตั้งแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับเอาก็จริงๆนะนะตัณหาเป็นผู้จัดสรรให้แปลกไป กรรมเป็นเพียงสร้าง วิบาก สร้างรูปที่เกิดจากกรรมแต่วิบากนั้นเป็นยังไงรูปที่เกิดจากกรรมนั่นเป็นยังไงผิดแปลกจะแตกต่าง จากทำอย่างอื่นยังไงนั่นขึ้นอยู่กับตัณหาเพราะตัณหาเป็นธรรมชาติที่วิจิตร กล่าวคือมีผิดแปลกแตกต่างกันมากมายโดยต่างเป็นรูปตัณหาสัทธตัณหาอย่างนี้เป็นต้นแม้รูปตัณหาด้วยกันนะก็ยังมีต่างกันไปอีก เกี่ยวกับรูปเขียวรูปเหลืองรูปอะไรต่ออะไรอีก นะโอ้ยสารพัดมาแสนจะวิจิตร ตัณหาวิจิตรก็เป็นเหตุให้กรรมวิจิตรกรรมวิจิตรก็เป็นเหตุให้ผล ของกรรมนาวิจิตรตามเพราะฉะนั้นตัณหานั่นแหละตัวร้ายที่สุด ถ้าหากว่ามีรูปตัณหาอยู่และไปทำอกุศลกรรม อกุศลกรรมนั้นสร้างประสาทตาประสาทตานั้นก็จะต้องเป็นของสัตว์เดรัจฉาน เป็นอย่างนี้ ทีนี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ประสาทตาเป็นของมนุษย์ เวลาอกุศลกรรม ซึ่งสำเร็จจากรูปตัณหาให้ผล ก็ต้องรอก่อนก็ต้องเราเราต้องละจากอัตภาพนี้ไปก่อน เพราะว่าพวกนี้ก็เนื่องอยู่กับปฏิสนธิเหมือนกัน นั่นถึงจะเป็นโอกาสของประสาทตาที่เป็นของสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น เพราะปรากฏว่าร่างทั้งหมดเป็นมนุษย์แต่เฉพาะตาเนี่ยเป็นตาหมาอย่างนี้มันไม่มี <laughs> ไม่ต้องรอนะโอกาสของใครของมัน <laughs> ได้แต่วิบากเพราะวิบากเป็นธรรมชาติที่เบากรรมส่งมาให้เมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นแต่รูปเนี่ยก็เนื่องอยู่กับ ไอ้ปฏิสนธิตั้งแต่นู้นนะครับถ้าหากปฏิสนธิเป็นมนุษย์อาประสาทตานั้นนะจะต้องมาจากกุศลกรรมนั้นก่อน อกุศลกรรมแม้มีส่วนสร้างประสาทตาก็ต้องรอ ให้ความเป็นมนุษย์สิ้นไปก่อน นะบางทียังไม่มีโอกาสนะตายจากมนุษย์แล้วอ้าวเกิดเป็นเทวดาซะอีกก็ต้องรอกันต่อไปอีกอยู่อย่างนี้ พวกนี้ก็ใจเย็นนะก็รอได้นะ เพราะว่าท่านบอกว่ามันเหมือนไอ้สุนัขไร้เนื้อสบายใจทันเมื่อไรก็เมื่อนั้นยังไม่ทันก็แล้วกันไปคิดโดยสังสารวัฏหาเบื้องปลายไม่ ได้อะไม่ปรากฏนะ สังสารวัฏของปุถุชนนะไม่ปรากฏเบื้อง ปลายด้วยนะอย่าอย่าเข้าใจว่าเฉพาะเบื้องต้น แต่ถ้าเป็นของพระโสดาบันเบื้องปลายปรากฏแล้วว่าอีกเจ็ดชาติ อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นก็จะถูกไอ้พวกนี้หมาไล่เนื้อคอยตามได้โอกาสเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นในอันที่จะสร้างวิบากในอันที่จะสร้างประสาทนั้นๆให้เกิดขึ้นนะครับ ในมังสจักขุสองอย่างนี้ในรูปสมุทเทศนี้ประสงค์เอาปสาทจักขุเท่านั้น ปสาทจักขุได้ชื่อว่าจักขุก็ตามวจนัตถะความหมายของคำที่ว่าจักขตีติจักขุ แปลว่าชื่อว่าจักขุเพราะมีความหมายว่าบอกจักขท่านแปลว่าบอก คือพอถูกวิญญาณอา พอถูกวิญญาณในที่นี้ก็คือจักขุวิญญาณตั้งอาศัยแล้วก็เป็นเหมือนบอกให้ทราบถึงเส้นทางหรือพื้นที่ ว่าเรียบหรือขรุขระ ฉะนี้เลย เรารู้ว่าเส้นทางขรุขระหรือเรียบประการใดก็เพราะเรามีประสาทตา จริงอยู่ไอ้ที่เห็นจักขุวิญญาณ ไม่ใช่ประสาทตาแต่ว่าถ้าไม่มีประสาทตาจักขุวิญญาณนี้ที่จะไปเห็นอย่างนี้ก็มีไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นประสาทตาไม่แม้ไม่ได้เห็นเสียเองแต่ก็มีส่วนแห่งการเห็น ท่านเลยเรียกว่าจักขุนะครับแปลว่าผู้บอกคือบอกเส้นทางว่าเรียบหรือขรุขระ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับจักขุหลงเหลืออยู่บ้างไหมครับ ถ้าไม่มีก็โสตะต่อ แม้โสตะนั้นก็มีการแตกประเภทเป็นสองอย่าง คือสสัมภาระโสตะและปัสสาทะโสตะ ตามในดังได้กล่าวและในจักขุนั้นจะขอกล่าวเฉพาะปัสสาทะโสตะอันเป็นโสตะที่ท่านประสงค์ในรูปสมุเทศนี้เท่านั้น แม้ฆานะเป็นต้นที่จะกล่าวถึงก็ต่อไปก็อย่างนี้เหมือนกัน คำว่าโสตะมีวัจนัตถะ แปลว่าความหมายของคำว่าสุนาตีติโสตังแปลว่าชื่อว่าโสตะเพราะมีความหมายว่าฟังคือพอถูกวิญญาณโสตวิญญาณตั้งอาศัยแล้วก็ฟังเสียง มีส่วนในการ ฟังเสียงก็เลยได้เรียกได้ชื่อว่าโสตะ โสตะนั้นตั้งอยู่ในช่องสสัมภาระโสตะคือในช่องหูธรรมดา ในส่วนที่มีสันฐานดั่งวงแหวน ซึ่งมีขนแดงอ่อนสั่งสมอยู่แต่สัมภาระโสตะนะท่านไม่พูดว่ามันคืออะไร ให้ทราบในยะเดียวกันนั่นนะครับเวลาเราพูดถึงหูนะเราก็ไม่ได้หมายถึงเอาหมายถึงรูปธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะก็รูปธรรมทั้งหลายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นต้นมาประชุม รวมกันอยู่นั่นแหละ ไม่ได้เล็งเอาทำรูปธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเลยในเวลาที่พูดว่า หูตึง นี่นะ หูหนวกนะ และอะไรอีกอะ พูดจาไม่เข้ารูหูนี่ <laughs> นะอย่างนี้คือสสัมภาระโสตะทั้งนั้นนะครับ นั่นแหละสถานที่ที่บอกว่ามีสันฐานดังวงแหวนก็อยู่ในสสัมภาระโสตะนั่นแหละ เป็นที่ขนแดงอ่อนสั่งสมอยู่อันธาตุสี่กระทำอุปการะตามประการที่ได้กล่าวแล้วในจักขุอันอุตุจิตและอาหารอุปถัมภ์อยู่ อันอายุคอยตามรักษาอยู่อายุคือชีวิตินทรีย์นะได้บอกไปแล้ว อันวันนะคือสีสันฐานเป็นต้นเวทล้อม ให้สำเร็จความเป็นวัตถุและทวารแห่งวิญญาณทั้งหลายมีโสตวิญญาณเป็นต้นกล่าวนี้ไม่ใช่จักขุวิญญาณเป็นต้นนะต้องโสตวิญญาณ เฉพาะไอโสตวิญญาณสองดวงแต่ถ้าเป็นทวารแล้วก็เป็นทวารของจิตได้ถึงสี่สิบหกดวงเหมือนกัน ตามสมควรแก่ความเป็นวัตถุและทวารแห่งวิญญาณเหล่านั้น ก็ปสาทะโสตานี้เป็นความเลื่อมใสแห่งภูตรูปที่เหมาะแก่การกระทบกับสัทธารมณ์เท่านั้นไม่ใช่เหมาะแก่การกระทบกับอารมณ์อื่นๆ เพราะจะเหตุนั้นท่านอาจารย์จึงกล่าวว่าสัทธาภิคาตาระหะภูตปัสสาทะลักขณัง โสตะมีความเลื่อมใสแห่งภูตรูปอันควรแก่การกระทบกับสัทธารมณ์เป็นลักษณะดังนี้เป็นต้น ก็ปสาทะโสตะนี้บังเกิดจากกรรม ซึ่งเป็นกรรมที่สำเร็จแล้วจากสัทธตัณหา นะตกลงว่าสัทธตัณหาเป็นเหตุให้เราทำกรรมใดกรรมนั้นจะสร้าง ประสาทหูให้เกิดแก่เรา เอาก็จริงๆนะครับไอ้ทั้งหมดที่เรามีนะ มีเป็นอย่างนั้นมีเป็นอย่างนี้นะ ล้วนแต่ตัณหาจัดสรรทั้งนั้น นะ ตัณหาจัดสรรทั้งนั้น เมื่อก่อนนะคนโบราณ ร่างกายเขาใหญ่โตเพราะตัณหาก็ไปอีกแบบนะคือว่าเขาต้องการรูปร่างที่ใหญ่โตบึกบึนเอาไว้ทำงานหนักเพราะไอ้เทคโนโลยีอะไร นะมันก็ยังไม่ก้าวหน้าใช้แรงกายของคนเป็นสำคัญ เห็นเล็งเห็นประโยชน์ต้องการอย่างนี้อยู่ไอ้ต้องการต้องการมันก็คือตัณหานั่นแหละเพราะฉะนั้น ร่างกายของเขาก็ต้องเป็นไปตามความต้องการคือใหญ่โต แล้วก็อาหารนั่นก็เป็นอาหารหยาบ เพราะฉะนั้นฟันก็ต้องซี่ใหญ่ๆโตๆ ไม่ต้องไปฝรั่งมังค่าอะไรผมเห็นเครื่องทรงพระนเรศวรใน พิพิธภัณฑ์ซึ่งมันก็ไม่กี่ร้อยปีมานี้โอ้ย ใหญ่โตคนปัจจุ